สวัสดีค่ะ ชื่อมี่นะคะ วิชุดาอนุอันค่ะ เป็นผู้จัดการสาขาบางจากเกษตรนวมินทร์นะคะ ส่วนผู้จัดการเขตปัจจุบันนี้ก็จะเป็นพี่น้ำทิติพรค่ะ ส่วนผู้จัดการภาคนะคะ ก็จะเป็นพี่เมจิลาค่ะ อายุงานปัจจุบันนะคะ 11 ปีค่ะ ก็เริ่มมาจาก OMT ค่ะ ก็ step แรกก็คือเป็น OMT แล้วก็มีการเรียนรู้การพัฒนาตัวเองจนมาเป็น Assist แล้วก็ได้เป็น RGM แล้วก็ปัจจุบันนี้กำลังรับตำแหน่งArea Coach ค่ะ เป็น RGM มาแล้วกำลังจะเข้าปีที่ 6 ค่ะ เคล็ดลับสู่ความสำเร็จนะคะ ก็ step ที่ 1 เลยก็คือเราจะต้องก้าวผ่านความกลัวให้มันได้ค่ะ แล้วก็ step ที่ 2 นะคะ ก็จะเป็นเรื่องความคิดค่ะ mindset ของเราค่ะ ส่วน step ที่ 3 ก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายค่ะ แล้วก็ลงมือทำกับมันค่ะ เมื่อเราท้อนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำเลยก็คือบอกตัวเองเลย ว่าโอเค ไม่เป็นไรนะ ถือว่าเป็นเคสกรณีศึกษาหรือเป็นเคสเรียนรู้ค่ะ แล้วก็กิจกรรมที่จะช่วยอีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นดู TikTok ดู YouTube อย่างเงี้ยฟังเพลงไปค่ะสำหรับมี่นะคะ RGM Number One นะคะ ก็คือผู้ผลักดันให้ร้านประสบความสำเร็จโดยรวมไปจนถึงการ support ทีม management ทุกคนและก็ทีมพนักงานค่ะ แล้วก็เป็นผู้สร้างวัฒนธรรมที่ดีภายในร้านค่ะ ในฐานะ AC นะคะ สิ่งแรกเลยเราจะต้องมีการ support มีการโค้ชน้องหรือมีการให้คำแนะนำรวมไปจนถึงการสื่อสารหรือให้ข้อมูลต่างๆค่ะ ให้น้องค่ะ ค่ะฝากไว้นะคะก็ทุกๆความสำเร็จเกิดขึ้นได้เมื่อคุณพยายามค่ะ และทุกๆความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจค่ะ